ครับก็สวัสดีกับช่องเขยสกลครับวันนี้ก็จะมา ทดลองครับ ลูกดอกตัวใหม่ครับผม ลูกดอกตัวใหม่ครับ สองตัวนะครับผม ความยาวอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เซนครับสิบเจ็ดเซนกับ สิบแปดเซนครับวันนี้จะมาลองดูครับผม ครับตามยาวครับผม ทดลองด้วยยางแปดมิลนะครับผม นี่ครับ นี่นำมาทดลอง สองลูกครับ งานหยาบนะครับผม ถ้าผ่านก็จะไปเก็บละเอียดครับผมสิบ เจ็ดเซนกับสิบแปดเซนครับผม ครับเริ่มเลยครับ ครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับผม นี้กับ ดอกตัวใหม่ครับผม ความยาวสิบเจ็ดเซนนะครับ มีสองตัวครับสิบเจ็ดกับสิบแปด แต่จะลองดอก สิบเจ็ดก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ เงี่ยง งัดวังครับผม เงี่ยงงัดวัง เริ่มเลยนะครับ เทสโดยยางแปดมิลครับผม กับลอก เอส ซี สามสิบห้าครับ อันนี้มา test มา test ดู ความตรงของลูกดอกว่าจะตรงดีไหมนะครับ ว่าจะลงน้ำเงียบไหมนะครับ ผมจะยิงฟองอากาศนู่นนะครับ ผ่านเลยครับ ครั้งแรกนี่ผ่านเลยนู่นฟอง ลงพื้นนะครับเห็นขึ้นอยู่นะครับ ตรงแล้วเงียบด้วยนะครับเสียงนี่เงียบเลยนะครับ ลองอีกครับ เงียบได้ใจเลยครับ นู่นฟองกระแทกพื้นลอยขึ้นมาแล้ว ถือว่า ถูกใจครับสายหวานครับผมหวานเจี๊ยบเลยนะครับ อีกครั้งที่สามครับ มีเสียงนิดหน่อยครับตรงนี้แต่ก็ได้ครับ ฟองยันพื้นก็เด้งขึ้นมา เอาอีกครั้งครับ เพื่อความมั่นใจว่า เขาลงดีนะครับ เขาลงตรงนะครับ เสียงนี้เงียบเงียบกริบเลยนะครับ รู้เลยครับ ผ่านครับผม สิบเจ็ดเส้น ดึงเงี่ยงไม่ต้อง พูดถึงครับผมเงี่ยง เอาอีกรอบครับผม ผ่านผ่านครับผ่านครับ ตอนนี้เป็นงานหยาบอยู่นะครับเดี๋ยวที่เหลืออีก ยี่สิบกว่าดอกก็ ไปเก็บละเอียดครับผม เดินหน้าผลิตต่อได้ครับ ตอนนี้สิบเจ็ดเซนผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองสิบแปดครับผม ไปเหลาได้นะครับผม เพื่อนๆคนไหนอยากจะไปเหลาไปเหลาได้นะครับแบบนี้ ไม่มีปัญหาครับ อันนี้ดอก สิบแปดครับ เรื่องเงี่ยงนี่ไม่ต้องพูดถึงสิบแปดเซน ส่วนผมก็เดินทางเงี่ยง มาตลอดครับ เพราะว่า ยิงเข้าแล้วนี่ถ้าเงี่ยงไม่ดีนี่ เอาอยู่ยากครับผม เริ่มเลยครับสิบแปดเซนครับผม เดี๋ยวผมจะยิงฟอง ตะไคร่น้ำตัวนั้นนะครับ ยิงดูทางแล้วก็ยิงฟังเสียงนะครับผม ผ่านครับผม เนี่ยรู้เลยนะครับว่าเวลาลงน้ำครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ครั้งที่สองครับผม เงียบเงียบได้ใจนะครับ เพื่อนๆท่านใดอยากจะไป ทำก็ทำได้เลยนะครับ แบบนี้ครับ ลองลงน้ำนี่เงียบเงียบมากจริงๆครับ ครั้งที่สามครับผม ผ่านเลยครับสิบแปดเซน เดี๋ยวต่อไปคงจะสิบเก้าครับเดี๋ยวทำดอกสิบเก้ามา ลองดูครับ ลองอีกครับ เพื่อความมั่นใจครับผม โอ้โหเงียบ เงียบถูกใจเลยครับผม เยี่ยมเลยครับเดี๋ยวจะลองยิงขวดน้ำดูครับมีแต่ขวดใหญ่ครับขวดเล็กไม่มีนะครับ เป้าวิ่ง โอ้ยผิด ลมพัดลมพัด แจ๋วครับผม เยี่ยมครับ ผ่านครับผม ดอกสิบเจ็ดครับดอกสิบเจ็ด ฟังเสียงครับฟังเสียง เยี่ยมครับ ครับเมื่อกี้นี่ก็ ก็ได้ยิงระดับ ระดับเฉียงลงไปดูแล้วนะครับแต่ตอนนี้จะยิงระดับ เกือบเกือบติดผิวน้ำลองดูนะครับว่ามันจะกระโดดหรือเปล่านะครับครับ ตัวนี้นะครับ ดอก Pc wire ตัวใหม่ครับผม ดอกสิบแปดเซนครับผมแล้วก็ดอกสิบเจ็ดเซนนะครับ ลองดูกันครับ กระโดดหรือเปล่าครับ ครับ ใช้ตัวยางแปดมิลนะครับผม ไม่โดดครับลงครับผม ครั้งครับผม ไม่โดดครับผมผ่านครับ ต้องลองแบบ ต้องลองทั้ง ยิงระดับเฉียงแล้วก็ยิงระดับ เกือบเรียบกับน้ำนะครับ ถ้ายิงเรียบกับน้ำได้ก็แสดงว่าผ่านครับผม นี่ผมจะลงไป ติดน้ำเลยนะครับ ผ่านครับผม ไม่โดดนะครับ นี่ครับ คมก็ยังเหมือนเดิมครับผม ตัวใหม่ครับ หวานเจี๊ยบครับผม เยี่ยมครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมครับ ผมครับสวัสดีครับ